ตื่นสาย เราก็นึกได้ว่า ว่าซื้อตั๋วหนังไว้ Shang-Chi บ้าจริงถึงแล้ว ไปไปดู Shang-Chi กัน ก็ออกมาจากห้างแล้วนะคะ ก็คือดูจบละ เดี๋ยวกลับบ้านเราไปรีวิวกันว่ามันจะเป็นไปอย่างที่คิดหรือเปล่าเนาะเออแต่แต่บอกตามตรงว่าวันนี้ตลกอ่ะคือ คือเราจองดู Shang-Chi วันแรกเลย แล้วก็ตัดตัดสินใจว่าจะมาดูที่เซ็นทรัลเวิลด์เพราะว่าคือชินกับเส้นทางสุดแล้วอะไรอย่างเงี้ย แล้ว ลืม ลืมว่าตัวเองจองตั๋วไว้ ก็เลยมาชุดอยู่บ้านอ่ะ ก็คือคว้ารองเท้า คว้ากระเป๋าได้ก็หน้าตาตื่นมาเลยจ้า แล้วก็หนังเข้าไปแล้ว สิบห้า นาทีค่ะ แต่โชคดีที่อ่าโฆษณามันเยอะเนาะ ก็เลยทำให้ดูทัน อืม โอเค เดี๋ยวถึงบ้านละจะ จะทำการเล่าให้ฟังว่า มันเป็นไงบ้าง มันใช่อย่างที่เราคาดหวังหรือเปล่า กลับมาแล้ว กลับมาด้วยความรู้สึก ขอกินน้ำก่อน เพราะว่าเหนื่อยมาก เดินจาก บี ที เอส สามนาที เพื่อที่จะมา record สิ่งนี้ เพราะว่าอารมณ์มันยังสดใหม่ สดๆร้อนๆ ก็คือเพิ่งไปดูมานี่ <laughs> วาง วางทุกอย่างเนี่ย วาง วางกระเป๋าเสร็จอะไรเสร็จก็คือตั้งกล้องเลยจ้า ล้างมือแล้ว อะไรแล้วจ้า ก็เลยตั้งกล้องเลย ไปดูมาแล้ว Shang-Chi and the Legend of Ten Rings เอ่อมันมีคำถามมากมายอยู่ในหัว อย่างแรกคือถามว่า ไอ ไอตัวมอริสอะ ไอตัวมอริส มี merchandise ยัง มาเอาตังค์ไปเลย คือ <laughs> มันโคตรน่ารักอะ น่ารักแล้วก็ เอาตังค์ฉันไปเลยจ้า นะจ๊ะ Shang-Chi and the Legend of Ten Rings คือ อย่างแรกที่ต้องบอกเลยนะคะ ก็คือ ไอ้ที่คนเขาแบบพูดกันเรื่องพระเอก แบบไม่หล่อ ทำไมเลือกซีมูหลิว อะไรก็แล้วแต่อันนี้กำลังเปิดข้อมูลนะ ทำไมเลือกซีมูหลิว ทำไมต้องเป็นคนนี้ ทำไมต้องเป็นอควาฟิน่า คือ บอกเลยว่า ไปดูเหอะ คือจะให้พูดว่ายังไงอ่ะ จะแบบว่า จะบอกว่าให้ celebrate ความเป็นเอเชีย ด้วย ด้วยชางซูเปอร์ฮีโร่เอเชียคนแรกของค่ายมาเวล มันก็คงไม่ใช่สำหรับเรานะคะ คือฮีโร่เอเชียคนแรกในมาเวลไม่ใช่ชางชีนะ ฮีโร่ชางฮีโร่ที่เป็นเอเชียคนแรกของค่ายของ Marvel Cinematic Universe ถ้าในในส่วนของ movie นะ ต้องให้หว่องนะ <laughs> แล้วหว่องก็มาโผล่ด้วย <laughs> ฉันรักเขา ฉันรักหว่อง บ้าไปแล้ว นี่ไม่ได้กินน้ำตาลนะ ที่ดีดขนาดนี้คือฤทธิ์ของชางชีล้วนๆเลยจ้า เพราะฉะนั้นเราจะมาคุย เราจะมารีวิวกันถึง มันอะไรอย่างไรกันดีกว่านะจ๊ะ ไหนขอดู cast ทั้งหมดก่อนนะจ๊ะ อ่า ซิมูหลิวแสดงเป็นชางชีเนาะ ซึ่งชางชีเขามีอีกชื่อหนึ่งที่เป็นชื่ออเมริกัน ไปดูเองในเรื่องว่าเขาชื่ออะไร แต่ว่าชื่อจีนเขาคือชางชี แล้วก็อควาฟิน่านะคะ มาเล่นเป็นเพื่อนรักของชางชีที่ชื่อว่าเกตี้ อ่า ความสัมพันธ์มิตรภาพของเกตี้และชางชีน่ารักมาก ไปดูในเรื่อง ไป ไปดูในโรงนะคะ ในฐานะ big fan ของอควาฟิน่านะ เราพลาดไม่ได้ <laughs> เราต้องไปดู แล้วก็ตัวละครอื่นๆ อ่า อีกหลายๆตัวอย่าง อ่า พี่ พี่เหลียงปะ เออ โทนี่เหลียงปะ เออ ที่เป็น อ่า หวนวู คือพ่อของชางชีนะ และถือว่าเป็น ก็คือแมนดารินด้วยนะ คือเขาก็จะเล่าถึงตัวจริงของ ของ The Mandarin แล้วก็ เอ่อ รู้สึกว่าตัวเองในฐานะเนิร์ดคนหนึ่งที่ดูหนังซูเปอร์ฮีโร่อะไรพวกเนี้ย รู้สึกว่าตัวเองพลาด พลาดอย่างหนึ่งก็คือ ไม่ได้ดู อ่า ที่มันเป็น movie แยกต่างหาก ที่ movie หรือซีรีส์เราไม่มั่นใจนะ แต่แยกต่างหาก ที่เป็นชีวิตของตัวแสดงที่ที่เล่นเป็น The Mandarin ใน Iron Man อะ เออ ที่เป็นนักแสดงแล้วปลอมเป็นแมนดารินอะ เป็นแมนดารินเก๊อะ นั่นอะ Disney Plus แล้วแบบมัน เนี่ย เดี๋ยวต้อง เนี่ย กลับมาก็ต้องทำการบ้านจ้า ต้องมาดูว่า เฮ้ย มันยังไงอะ ทำไมไปโผล่อยู่ใน Shang-Chi ได้ยังไง เราคือ มันหาตรงไหนมาแบบว่าไม่บันเทิงไม่ได้เลยอะ มันคือความบันเทิงที่แท้ทรู มันคือ ไอ้ที่พูดตามตรงว่าไอ้ที่รอมานาน ไอ้ที่รอเพราะว่ามันยังไม่เข้า ที่รอเพราะว่าเขาตกลงกันไม่ได้ว่าจะ จะสตรีมมิ่งหรือกูจะ เข้าโรง และหรือ ที่ที่ติดโควิด แล้วปิดโรงหนังกันนานๆเนี่ย วันนี้คุ้มกับการรอคอย ขอบคุณที่ยังไม่ติดโควิดและตายไป ก็เลยได้มาดู Shang-Chi ในวันนี้นะจ๊ะ ต้องขอโทษที่ดีดมากจริงๆ เพราะว่าแบบ energy ของ The Ten Rings มันเยอะมากจริงๆ นะ แล้วก็ ชอบอ่ะ ชอบวิธีการลิงก์เรื่องวิธีการ พูดเปิดอีกโลก ของซูเปอร์ฮีโร่เอเชียแบบ เปิดโลกของแบบ เปิด China เปิด มาหมดเลยอะทุกอย่างเลยอะ สัตว์แฟนตาซีทุกสิ่งอย่างอะ มาหมดเลยอะ ชอบ อ่าต้องขออนุญาตขึ้น spoil นะ เพราะว่าต้องต้องพูดอะเพราะว่า หลายคนมีคำถามว่า เอ้ย Shang-Chi มันเป็นคนธรรมดา มันจะ มันจะมาเป็นซูเปอร์ คือคือตอนที่หนังมันยังไม่เข้าเนาะ คนแม่งคิดไปต่างๆนานาแต่ว่า Shang-Chi เป็นคนธรรมดา แล้วคนที่อ่าน comic เนี่ย ก็รู้สึกว่าแบบ โดยประวัติของ Shang-Chi อ่ะ เขาเป็นคนธรรมดาเขาจะสามารถแบบไปเทียบชั้นกับ ซูเปอร์ฮีโร่ ใน Marvel Cinematic Universe ได้หรือเปล่า เพราะว่า ตั้งแต่ ขอขอใช้ศัพท์แบบในหนัง ว่า ตั้งแต่โลกได้รู้จักกับ มนุษย์ต่างดาวที่ถือค้อนลงมาแล้ว ก็ไม่มีอะไรธรรมดาอีก <laughs> อีกต่อไป เอ่อ ไม่อยู่ในเลเวลของ Iron Man ที่แบบ บิวทุกอย่างด้วยตัวเอง ไม่อยู่ในเลเวลของกัปตันอเมริกาที่ฉีดเซรุ่ม ไม่อยู่ <laughs> พออย่างที่บอกเนาะ ตั้งแต่ มีมนุษย์ต่างดาว เหวี่ยงค้อนแล้วมายังโลกเนี่ย Marvel Cinematic Universe ก็ เปลี่ยนไปตลอดกาล อันนี้ต้องยกเครดิตให้กับตอนะคะ แล้ว แล้วแบบ ถ้าเอาพูดตรงๆ ถ้า Shang-Chi เนี่ยมาก่อนหนังเรื่องอื่นๆนะ ที่ผ่านมา จะมีคำถามในหัวเยอะมากเลยว่า คือแน่นอนหนังอะมันเป็นแฟนตาซี มันเป็นแนวซูเปอร์ฮีโร่เหนือเหนือธรรมชาติเหนือมนุษย์ มันสุดๆอยู่แล้ว แต่ว่าหนังมันมีหน้าที่ทำให้คนดูเชื่อและอิน คือเราตอนนั้นนะถ้ามี Shang-Chi นะ เราไม่มั่นใจเลยว่าคนจะอินเข้าไปกับ Shang-Chi หรือเปล่า แต่ว่าพอเขาจับ Shang-Chi มาอยู่ในเซตของซูเปอร์ฮีโร่ใหม่ เขาเรียกว่าอะไรนะ เซตเซตของ Iron Man อะมันเมื่อมันจบลงอะมันจะมีฮีโร่เซตใหม่ออกมา ที่เขาก็จะมาดูดเงินจากเราต่ออะแล้วเขาเปิดด้วย Shang-Chi แบบเนี้ย เรารู้สึกว่าแบบ มันมันมันเป็นการส่งต่อที่โคตร cool เลยอะแบบ แล้วยิ่ง อ่ะ ต้องพูดอีกอย่างหนึ่งนะ อันนี้สำคัญสำหรับคนที่กำลังจะไปดูนะคะ อ่า อันนี้ดูจบแล้วอ่ะ มันมีตัว end credit สอง สองตัวนะคะ ก็คืออย่าเพิ่งลุก ถ้าถ้าเป็นแฟนของ Marvel จริงๆไงแต่อยากดูแบบเก็บทุกอย่างอ่ะ ก็ดูดู end credit อ่า จนตัวหนังสือรันให้จบไปเลย เพราะว่าเราไม่มั่นใจว่าทุกโรงหนังมีมีแจ้งเตือนหรือเปล่าว่ามันมี end credit สองตัว แต่ของเราเนี่ยมีแจ้งเตือน ซึ่ง end credit มันจะนำไปสู่ความเข้าใจว่า Shang-Chi จะเป็นตัวเดินหลักต่อไปใน Marvel Cinematic Universe นะคะแล้วก็ขาดไม่ได้ก็ต้องมี Awkwafina ไปด้วย ซึ่งเราพูดตามตรงว่า Awkwafina แบบถ้าเป็นตัวละครตัวเนี้ยมันเหมือน <laughs> มันโคตรจับพลัดจับผลูแล้วกูเป็นมนุษย์ธรรมดาแล้วอยู่ดีกูมันกูมาเป็นเพื่อนกับ Shang-Chi แล้วกูมาเจออะไรเนี่ย <laughs> อย่างเงี้ยเออแต่ก็นั่นแหละอย่างที่หนังมันตัวหนังมันบอกไปก็คือการเดินทางของซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่กำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วนะคะอ่าเปิดตัวได้ดีมาก อันนี้ขอยับยับกลับไปพูดเรื่องซูเปอร์ฮีโร่ทีมเก่านิดนึงนะ ที่แม้ว่าตัวละครเนี้ยจะตายไปแล้ว แต่แต่มันแบบมันยังไม่จบสำหรับเราก็คือ Black Widow เราดูสตรีมมิ่งในเอ่อ Disney Plus ละ แล้วเราก็รู้สึกว่า เรารักเขาอะ <laughs> เรารักตัวละครนี้นะคะ คือ มาเวลเขาพยายามบอก คนดูสื่อไม่ใช่บอกแต่เป็นการสื่อสารกับคนดูอยู่ตลอดว่า เออ มันไม่ใช่เรื่องของแบบว่า เหมือนเราติดกับตัวละครว่าคนนั้นจะต้องเป็น อ่า Black Widow ตลอดไปหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่า หรือว่า Black Widow ต้องเป็น Scarlett Johansson คนเดียวเท่านั้นหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันมีการส่งต่อไม้แล้วล่ะสำหรับเรานะ เรามองว่าเป็นการส่งต่อไม้นะ แล้วคือคือเซเลบจริงๆของทาง Marvel อ่ะ มันไม่ใช่เรื่องของนักแสดงแต่มันเป็น ตัวละคร เออ มันคือ เซเลบของเขาจริงๆมันคือแบบ ตัวบทนั้นๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่ก็นั่นแหละ เออ เรา ยอมรับว่าเรา หลงรักในการแสดงของ Scarlett Johansson แล้วเราก็ ติดตามเคสของ เอ่อ ปมปัญหา ระหว่าง Black Widow กับ เอ่อ การลงฉายอ่ะ เออ คือ เรื่องการตกลงเรื่องรายได้อะไรอย่างเงี้ย อืม เราก็ อยากรู้ไงว่าแบบเขาตกลงกันยังไง สุดท้ายแล้วทีมนักแสดงจะวินไหมอะไรเงี้ย ก็ ก็จบไปได้ด้วยดีนะ เราก็ไม่รู้ดีสำหรับใครแต่ก็จบไปได้แล้ว แต่เนี้ย Shang-Chi ก็คือตัวเปิดศักราชใหม่ของ ซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่นะคะ ชอบมากเลยอะชอบมาก ชอบมากเลย ไม่ไม่มีตรงไหนไม่ชอบเลย แล้วก็ cast นักนักแสดงมาได้แบบ นักแสดงใหม่ๆที่แบบ ไม่ได้เห็นหน้ากันบ่อยๆ อะไรเงี้ย แบบไม่ได้เฝือเนาะ อย่างคนที่มาเล่นเป็นน้องสาวของ Shang-Chi อ่ะ โอ้ น่ารักมากเลยอ่ะ เนี่ย แล้วก็มุกในแบบของมาเวลก็ยังมีอยู่ แล้วก็ ต้อง พูดไม่พูดไม่ได้อ่ะ อันเนี้ยก็คือต้องขอบคุณ อ่า เฮียเหลียงนะ ที่มา มาเหมือนมาพา Shang-Chi มาเกิดอะ <laughs> คือในเรื่องก็ก็คือเอ่อ เขามามาเป็นคุณพ่อให้ Shang-Chi อยู่แล้วเนาะเป็นมาเป็น The Mandarin มาเป็นบวนบู แต่ว่า ในยุคที่แบบหนังกำลังภายในมัน สมัยเราเด็กๆหนังกำลังภายในมันแบบมันมันสุดมากเลยอย่างเงี้ยมันมันมีการ อะไรอย่างเงี้ย แล้ว พอมี พอมี เขามาส่งต่อเรื่องเนี้ยแล้วคือนักแสดงแบบดาราฮ่องกงอีกมากเลยที่แบบเรารู้สึกว่าในเรื่องนะเดี๋ยวเราขึ้นรูปแปะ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 ไว้ให้เลย teaser บางตัวมันโชว์ ให้เห็นมังกร ว่า Shang-Chi มีมังกรเว้ย อย่างเงี้ย แต่ แต่แบบ จังหวะที่เราไปดูหนังอะเราเห็นกิเลนครั้งแรกอะกับสิงห์อะ เราแบบ <laughs> หรือว่าแบบนกที่ติดไฟได้ เราไม่มั่นใจว่าที่บินผ่านไปมันคือฟีนิกซ์หรือเปล่า แต่ว่าในฐานะที่แบบ เรียนพวกทางแบบ เราเรียนวรรณกรรมมานะ ตอนปริญญาตรีเรียนวรรณกรรม เรารู้สึกว่ามันเป็นการ หนังเรื่องนี้มันแบบ มันพาเรากลับไปดูแบบ เฮ้ยกิเลน <laughs> อย่างเงี้ย เฮ้ยมังกร แล้วคือแน่นอนเดี๋ยวนี้การสร้าง ซี จี แบบสัตว์แฟนตาซีแบบแฟนขอเรียก Fantastic Beasts นะ อ่า เดี๋ยวนี้ก็ มี มังกรมี การสร้างสัตว์ขนาดใหญ่ที่เป็นแฟนตาซีมัน detail มันสวยงามอยู่แล้วอะไรเงี้ย แต่ว่า มันอดไม่ได้อะที่เราจะตื่นตาตื่นใจไปกับ สิ่งที่อยู่ในภาพ เขียนฝาผนังตามวัดจีนตามโบราณสถานแล้วมันแบบกลายเป็นของจริงอะไรอย่างเงี้ยเออเราชอบความรู้สึกแบบเนี้ย มันมันจริงสำหรับเราในหนังไงนะ มันดูจับต้องได้มันดูแบบเออพระเอกกับ เพื่อนๆหรือว่าตัวละครอื่นๆมี eye contact กับ กับสัตว์แฟนตาซีอะไรไม่อยากจะ spoil หมดว่าเออมันเป็นยังไงมันมายังไงอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องคร่าวๆของ Shang-Chi อ่ะ อ่า คิดว่าทุกคนที่ติดตาม Marvel อ่ะพอรู้อยู่แล้วว่าอา Shang-Chi เป็นลูกของ แมนดารินตัวจริงดูจบแล้วมันก็มีความ มันเป็นหนังที่แบบมีความหวังใหม่สำหรับการเดบิวต์ครั้งนี้สำหรับ ต่างประเทศเขาคงเริ่มดูกันสักพักใหญ่ๆนะแต่ว่า วันนี้เป็นวันแรกที่ Shang-Chi and the Legend of the Ten Rings เข้าไทย เราได้ดูในรอบเที่ยงสิบห้า เรา แฮปปี้มาก